อันนี้เป็นหนึ่งบูธครับที่น่าสนใจมาก ๆ ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ในรอบนี้นะครับ เนื่องจากบนเวทีของเขาเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของ DEEPAL คุณผู้ชม DEEPAL E ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรถยนต์ อี วี ที่ผู้คนให้ความสนใจนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทราบราคากันแล้ว อย่างเป็นทางการรวมถึงสเปครวมถึงรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเราติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันบนเวทีนะครับผม
Ladies and gentlemen, welcome to Chang'an and Motor Expo.
ก็เปิดตัวเรียบร้อยนะครับสำหรับข้างๆผมต้องเรียกได้ว่าเป็นรถที่มี character พิเศษจริงๆ นั่นก็คือ DEEPAL E ศูนย์ เจ็ด นะครับ ตัวนี้คุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่อยู่บนเวทีปิดผ้าคลุมเอาไว้มิดชิด ตอนนี้เขาเผยโฉมออกมาแล้ว ดีไซน์ด้านหน้าอย่างสวยเลยนะครับ เขาเป็นรถที่มีทุกอย่างอยู่ในตัวเองเป็น เอส ยู วี ก็ได้ หรือว่าจะเป็นรถที่วิ่งบนถนน on road แบบสนุกสนานยังได้เลยนะครับ ถือว่าเฮ้ยมันคือความพิเศษของการผสมผสานกันอย่างแท้จริงนะครับ ในส่วนของด้านหน้าคุณผู้ชมดูดิ ไฟของเขาเป็น daytime running light เนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วก็ด้านในก็จะมีตัวไฟที่ลากยาวแบบนี้เป็น character แบบ เก๋อะแล้วก็กระจังหน้านี่เป็นกระจกใสแบบนี้เลยนะครับ ดูดีมาก ๆ ด้านหน้าจะดูclean clean มีเซ็นเซอร์ในตัวของกะระยะมาให้ทั้งหมด หก จุดในส่วนของด้านหน้า ให้เซ็นเซอร์มันลืมเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าไม่มีตัน ๆ ไปเลยเพราะคันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะครับเขาเปิดมาด้วยกัน สอง รุ่นนะครับสำหรับ DEEPAL E ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็คือตัว Plus ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ตัวนั้นราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในช่วงราคาแนะนำราคาดีกว่าที่คิดนะ เอาตรงๆ แล้วก็ตัวท็อปครับเป็น DEEPAL E ศูนย์ เจ็ด นะครับ ตัว Performance All Wheel Drive เป็นตัว สอง มอเตอร์ เป็นตัวมอเตอร์คู่นะครับ ตัวนั้นราคาหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกว่าราคาในช่วงแนะนำเช่นกัน หลังจากนั้นราคาจะปรับเพิ่มรุ่นละ หนึ่งแสน บาท ในส่วนของล้อแม็กและยางครับ มากับยางที่เขาเรียกว่าไซส์ใหญ่โตระโหฐาน คุณผู้ชมตัวนี้มากับไซส์ยาง สองหกห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด ยางขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วมากับยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ยู วี นะครับ ให้ยางมาดีด้วย ช่วงล่างด้านหน้าเป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับ ช่วงล่างเป็นแบบ Double Wishbone ก็ปีกนกคู่ในส่วนของด้านหน้า ด้านหลังเป็น Multi-Link แล้วก็ที่สำคัญในตัว All Wheel Drive ซึ่งเป็นตัว Performance เนี่ยตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จะได้ช่วงล่างถุงลมด้วย เขาสามารถปรับความนุ่มความหนึบ แล้วก็รวมถึงปรับระดับความสูงต่ำของตัวช่วงล่างได้ เขาเรียกว่ามีช่วง gap ประมาณ เก้าสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ในตัวรถของเขาเองเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าเขาลุยน้ำได้ที่ หกร้อยมิลลิเมตรก็คือ หกสิบ เซนนั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ลุยได้นะ ลุยได้เลยสำหรับน้ำลึกประมาณนั้นนะครับล้อแม็กเป็นอลูมิเนียมอลลอยผสมกับตัวที่เป็นวัสดุน้ำหนักเบานะคุณผู้ชมเนี่ยเคาะๆรู้เลยว่าไม่ได้เหล็กล้วน เป็นเหมือนคล้ายๆ ฝาครอบๆไว้นะครับอ่ะเป็นดิสเบรกสี่ล้ออยู่แล้วคุณผู้ชม ด้านข้างไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี ฝังอยู่กระจกข้างที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ โอ้โห ชายล่างมันบึกบึนอะไรขนาดนี้เป็นสีดำเงาคุณผู้ชมแล้วก็ด้านล่างตรงนี้คือที่จะสัมผัสกับความเสียหายได้ง่ายที่สุดเพราะว่าอยู่องศาราบลงไปแบบนี้เพราะนั้นตรงนี้เขาจะใช้เป็นสีเหมือนพลาสติกเป็นดำด้านนะครับก็ป้องกันรอยขีดข่วนนะครับ ground clearance ค่อนข้างสูงเลยอ่ะมาดูในส่วนของอัตราระยะทางการวิ่งบ้างเขาบอกในเจ้าคันนี้ครับขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าระยะทางเคลมไว้ห้าร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับกินกำลังไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกวัตต์ชั่วโมงต่อกิโลเมตรถือว่าเป็นอัตราบริโภคน้ำมันที่ใช้ได้ตาม Eco Sticker ตรงนี้นะครับในส่วนของล้อหลังนะครับก็เป็นไซส์ยี่สิบเอ็ดยางขนาดเดียวกันนะครับเป็นมิชลินสปอร์ตในส่วนของด้านท้ายครับไฟท้ายตรงนี้เป็นไงโอ้โหอย่างสวยแล้วมี character มากคุณผู้ชมตรงนี้ที่รอยเป็นขีดคาดตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวของเขาด้วยนะครับเวลาเปิดนะแล้วก็ตรงนี้มีไฟเบรกตรงที่สามมาให้เรียกว่าตามท้ายคันนี้เรามองไม่เห็นไฟเบรกนี่ต้องตรวจเช็คสายตาได้แล้วนะครับตัวนี้เป็น DEEPAL Badge นะครับแล้วก็ตัว E ศูนย์ เจ็ด ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างมีเซ็นเซอร์กระยำให้ตรงนี้เป็นไฟถอยนะครับมาดูในส่วนของการเปิดฝาท้ายกันบ้างคุณผู้ชมตัวนี้คือ character หลักคือความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า DEEPAL E ศูนย์ เจ็ด คันนี้เปิดเข้าไปหนึ่งที step โอ้โหกระจกสไลด์ขึ้นไปอย่างนี้เลยโคตรเท่นะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีปุ่มในการควบคุมนะครับสมมติถ้าเราอยากจะให้มันเลื่อนขึ้นไปมากกว่านี้ก็กดเลื่อนขึ้นไปให้มันไปเรื่อยๆเลยจนสุดมันจะบอกว่าเขาเป็นกระบะคงไม่ได้จะบรรทุกของแบบลักษณะที่จะไปออกแคมป์ทำอะไรที่มันจะจริงจังเนี่ยต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของฝาท้ายกันบ้างเราสามารถเปิดได้อีก step นะกดลงไปหนึ่งทีโอ้โหแม่เจ้าแม่คุณเอ้ยเท่อะไรขนาดนี้ครับแล้วการเก็บงานของเขาดูดิรอยต่ออะไรตรงนี้ปิดเป็นพลาสติกที่ดีเลยนะครับอ่ะถ้าความแข็งแรงล่ะผมนั่งลงไปตรงนี้ดูเป็นสลิงนะแต่ว่าความที่เขาเป็นไฟฟ้าเขามีโช้คตัวเบ้อเร่อเลยเห็นไหมการโช้คเบ้อเริ่มเลยเพราะนั้นมีความแข็งแรงแน่นอนนะครับตัวนี้นะนั่งโยกได้นะนะครับอ่าแล้วก็สามารถบรรทุกของได้ด้วยช่วงล่างนุ่มเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกเลยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ยังไงซะในเจ้าคันนี้ไม่ใช่รถกระบะแท้ๆแน่นอนมันคือรถที่มีฟังก์ชันกระบะและเน้นไปทางสปอร์ตเน้นไปทางการใช้งานแบบ เอส ยู วี ซะมากกว่าแน่นอนนะครับสวยงามสวยงามอ่ะปิดเข้าไปแบบเท่ๆเลยโอ้โหมาต่อกันที่ภายในคุณผู้ชมภายในตัวนี้เป็นแบบ two-tone สีเป็นแนวแบบสว่างๆสีเหมือนอิฐอ่อนๆนะครับแล้วก็ตกแต่งเป็นบุนุ่มเลยนะครับเดินด้วยคลิปสีเงินด้านแบบนี้เป็นโครเมียมเขาเรียกค่อนข้างดูมีสไตล์ทีเดียวนะครับส่วนการควบคุมต่างๆเราจะเห็นเลยว่าควบคุมฟังก์ชันผ่านที่หน้าจอตัวนี้เป็นหลักเลยหน้าจอ Infotainment กลางตัวนี้ที่เหมือนกับว่าเป็นหัวใจสำคัญภายในขนาด สิบห้าจุดสี่ นิ้ว ทัชติดมือแล้วก็ไอคอนต่างๆเหมือนระบบ iOS เลยคือดูมีคลาสดูค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับมามาดูในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศาของเขาบ้างโห คือแสดงแบบเขาเรียกว่าค่อนข้างคมชัดเลยเนี่ยกล้องคมชัดมากคุณผู้ชมใช้ได้เลยนะครับนี่ถัดมาตรงนี้เป็นที่วางของแล้วก็ปูด้วยสักหลาดมี wireless charge มาให้มีเขาเรียกมีช่องระบายอากาศตรงนี้ด้วยรุ่นหลังๆดีครับมีช่องระบายอากาศให้กับโทรศัพท์ที่ชาร์จแบบนี้นะครับที่ใส่แก้วมีสองจุดคุณผู้ชมที่ใส่ของตรงกลางดูดีอ่ะมาดูโปร่งดีอ่ะคุณผู้ชมนั่งแล้วสบายจังนะครับในส่วนของเบาะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเดิน stitching เป็นด้ายที่แบบเป็นถักขึ้นมาเป็นเส้นแบบนี้เลยนะอ่ะแบบนี้เราไม่ค่อยเห็นคุณผู้ชมเออเอออันนี้ดีแปลกดีคุณผู้ชมแล้วก็ดูเก๋ดีนะครับดูเป็น character เป็นงานดีไซน์ดีเบาะนุ่มแฮะนุ่มเลยอ่ะเบาะนุ่มเลยนะครับสีสวยด้วยนะคุณผู้ชมในส่วนของเบาะหลังต้องบอกว่ามันกว้างขวางเกินจะบรรยายคุณผู้ชมต้องบอกว่าตัว wheelbase ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะครับ wheelbase อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรถ้าเทียบไปแล้วเนี่ย wheelbase เขายาวกว่าในตัวของ DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของ Hyptec เอช ที ที่เป็นของแบรนด์ จี เอ ซี Aion เนี่ยตัวนั้นก็ว่าใหญ่แล้วนะแต่ว่าในตัวนี้ wheelbase ยาวกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เหลือๆเลยคือกว้างมากคุณผู้ชมตัวศีรษะเนี่ยด้านบนที่เป็นหลังคา panoramic glass roof บานใหญ่เนี่ยเนี่ยดูดิ ถึงใบหลังคาเลยนะครับเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยข้อดีคือพอกว้างๆแบบนี้ด้วยความหลังคาพวกนี้ยังไงซะโดนแดดอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันมีช่องแบบนี้มันก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็แต่ในคันนี้เขามีซันเชดปิดมาให้หนึ่งชั้นใช้ได้เลยนะสวยนะเฮ้ยนั่งสบายคุณผู้ชมแล้วก็ส่วนของด้านหลังคุณผู้ชมถ้ามองไปเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้เป็นกระจกปิดปิดกับฝาท้ายกระบะแต่ว่าถ้าเราจะเปิดได้ครับมีปุ่มควบคุมตรงนี้นี่ตรงนี้เท่ากับว่าโปร่งเลย เอื้อมมือเข้าไปได้เลยนะครับนี่โอ้โหฟังก์ชันเขามีลูกเล่นเยอะแฮะแล้วตรงฝั่งซ้ายตรงนี้มีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี Type C มาให้นะครับเรามีแอร์หลังมาให้ด้วยโอ้โห เฟียวเงาะอ่ะใช้คำนี้ได้ไหมเฟียวเงาะนะเท่เนาะโอ้โหวัสดุค่อนข้างดีด้วยนะครับคุณผู้ชมสำหรับ DEEPAL E ศูนย์ เจ็ด คันนี้ครับถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นไฮไลท์หลักเลยนะครับที่เรียกว่าเป็นพระเอกของงานในบูธของ DEEPAL เลยก็ DEEPAL เนี่ยบูธอยู่ติดกับในตัวของอวตารนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้สำหรับตัว DEEPAL E ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ในบูธเขายังมีทั้งตัวของ DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด DEEPAL L ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ LUMIN ที่เป็นของฉางอันนะครับเรียกว่ามีโชว์ครบๆนะครับรวมถึงโปรโมชั่นแรงๆด้วยนะต้องบอกก่อนว่าแม้แต่คันนี้ที่เพิ่งเปิดตัวเนี่ยราคาแนะนำจริงๆแล้วราคาที่ตั้งเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งแสนนะจากราคาที่เขาประกาศราคาเนี่ยตัว E ศูนย์ เจ็ด ที่เป็นตัว plus นะครับตัวเริ่มต้นขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยราคา หนึ่งห้าเก้าเก้า แต่ว่าถ้าเป็นราคาจริงเพิ่มอีกหนึ่งแสนในขณะที่เป็นตัว performance all wheel drive เนี่ยราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าเป็นราคาตัวรถจริงๆเพิ่มอีกหนึ่งแสนนะเพราะฉะนั้นราคาพวกนี้เป็นโปรโมชั่นทั้งนั้นรวมถึงในงานในรุ่นต่างๆโหโปรโมชั่นเด็ดๆเพียบสามารถเข้ามาชมในบูธของ DEEPAL ใน Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ครั้งนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม อ่ะเรามาดูเขาเรียก recap ในส่วนของงานดีไซน์ตัว DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด กันหน่อยดีกว่า เรียกว่ารูปร่างหน้าตากระแสนิยมยังไม่ได้ตกลงไปเลยคุณผู้ชมแน่นอนความคมคายของเขามันเป็นเอกลักษณ์ของในเจ้ารุ่นนี้อยู่แล้วเนาะตัวนี้มันเป็นรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ปัจจุบันเนี่ยราคาได้เป็นตัวท็อปตัว L ราคาของเขาเรียบร้อย หนึ่งจุดสามเก้าเก้า ล้านบาทน่าสนใจมากๆนะครับในขณะที่ตัวนี้ครับ DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมแต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัว L เป็นตัวท็อปนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทในด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของไฟหน้าของเขานะครับแล้วก็ตัวกระจัง texture ด้านในเป็นเอกลักษณ์ทีเดียวนะมาที่ด้านข้างด้านข้างครับเป็นล้อแม็กที่เป็นแบบ two-tone คุณผู้ชมตัวนี้มากับให้ล้อแม็กใหญ่เลยนะครับสองห้าห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบนะนี่แม่วัสดุดีด้วยนะครับชายล่างตรงนี้เป็น texture ที่ดูเป็นแบบกัดลายเฮ้ยตรงนี้เท่คุณผู้ชมตรงนี้เท่นะครับตัวนี้ งานดีไซน์หลายๆจุดเนี่ยดูรู้เลยนะครับรอยต่อต่างๆค่อนข้างละเอียดทีเดียวสำหรับ DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด นะครับในส่วนของด้านหลังแน่นอนครับไฟเขาเรียก tail light คุณผู้ชมตรงนี้เป็นมีความเป็นเขาเรียกเป็นงานดีไซน์ที่เป็นเหลี่ยมหยักอย่างนี้นะแล้วก็ tail light ลากเชื่อมมาถึงด้านหลังตรงนี้โลโก้ในตัวของ DEEPAL ตรงนี้เป็นไฟเรืองแสงด้วยนะครับด้านหลังมีกล้องแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้คุณผู้ชมตรงนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ตรงด้านล่างด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นกล้องไปดูในห้องสัมภาระด้านท้ายบ้างคุณผู้ชมตรงนี้ปุ๊บ ไฟฟ้าเปิดขึ้นมา โอ้โหห้องสัมภาระท้ายใหญ่มากตัวนี้นะครับก็เรียกว่าขนของได้บานเบอร์เลยฝาเบาะแถวสองนี่พับหกสิบสี่สิบก็ถ้าพับลงไปนี่ต้องบอกเลยว่ามโหฬารจริงๆอ่ะในส่วนของภายในครับของ DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด คุณผู้ชมโอ้โหพอปิดประตูเบาะเลื่อนแม่หน้าจอหันมาแบบนี้ให้นี่มัน cockpit ห้อง command ของยานอวกาศชัดๆนะครับในเจ้าคันนี้คุณผู้ชมเป็นตัวเริ่มต้น หนึ่งจุดสามเก้าเก้า ล้านนะครับตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เดี่ยวขับหลังพละกำลังสองร้อยห้าสิบแปดแรงม้าแรงบิดสามร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่ขนาด หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ฮาวแต่ว่าถ้าเป็นในตัวของตัวท็อปที่เป็นตัว S ศูนย์ เจ็ด L เนี่ยพละกำลังเขาจะเป็นมอเตอร์เดี่ยวเหมือนกันสองร้อยห้าสิบแปดแรงม้าแรงบิดสามร้อยยี่สิบนิวตันเมตรเป็นมอเตอร์ชุดเดียวกันขับเคลื่อนล้อหลังนะครับส่วนถ้าเป็นตัวท็อปนะครับแบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด กิโลวัตต์ฮาวนะครับระยะทาง range การวิ่งเนี่ยก็อยู่ตั้งแต่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ถึง ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนั่นเองนะครับระยะทางถือว่าวิ่งไกลใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นยิ่งเป็นตัว S ศูนย์ เจ็ด ตัว L นี่วิ่งไกลเลยคุณผู้ชมเรียกว่าแตะๆหกร้อยกิโลถือว่าระยะทางได้มากๆเลยนะครับวัสดุภายในของเจ้า DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด ถือว่าเป็นวัสดุที่ผิวสัมผัส texture ที่มันมีความนุ่มมีความแน่นมีความยืดหยุ่นไม่ใช่แบบหนังลวกๆอ่ะเอออันเนี้ยผมชอบนะให้มาดีนะครับตัวลำโพงตีเป็นแบรนด์ Deepal มาด้วยนะครับแล้วก็ในพวกคอนโซลต่างๆพวกนี้เป็นเดินด้าย stitching สีส้มนะครับแล้วก็มีแบช Deepal อยู่ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมช่องแอร์ด้านล่างมี ambient light ยาวๆตรงนี้เลยระบบปรับอากาศเขาเรียกว่า อุ่นเบาะร้อนระบายอากาศด้วยนะคุณผู้ชมอ่าแล้วก็ควบคุมช่องแอร์ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่ปรับได้ตามนี้เลยไฮเทคมากๆนะถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหนึ่งรุ่นนะครับที่ดีไซน์ในส่วนของ ยู ไอ ยู เอ็กซ์ ได้ค่อนข้างเฉียบนะอันนี้เฉียบจริงยอมรับยอมรับนะครับเนี่ยดูดิฝั่งนี้จะดูเป็นเหมือนแอปพลิเคชันนะฝั่งนี้คือเป็นเหมือนเขาเรียกไอคอนฟังก์ชันก็จะแตกต่างให้มันใช้งานง่ายเนี่ยพวกเปิดไฟ fog lamp ด้านหลัง เปิดปิดไอตัว auto headlight ด้านหน้าอะไรแบบนี้นะครับถัดมาในส่วนของพวงมาลัยคุณผู้ชมพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็น multifunction เป็นแบบสองก้านนะครับแล้วก็ที่ตัวพวงมาลัยเขาจะมีปุ่มสำหรับเปิดกล้องสามร้อยหกสิบองศาขึ้นมาให้แม่งชัดๆเลยนะครับแล้วก็มุมกล้องได้รอบคันแบบนี้เลยเจ๋งนะเจ๋งๆคุณผู้ชมนะครับตรงนี้เป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัติคุณผู้ชมหลังคาเป็น panoramic sunroof ด้านบนมี sunshade ปิดมาให้ไม่ต้องกลัวร้อนใดๆที่นั่งแถวสองครับก็มีลำโพง Deepal ตรงนี้อีกแล้วนะแล้วก็วัสดุด้านข้างวัสดุดีหมดเลยนะครับแล้วก็เดินตะเข็บเป็นคลิปสีอลูมิเนียมแบบนี้ดูดีมากนะครับวัสดุบุนุ่มด้วยคุณผู้ชมด้านหลังเบาะคู่หน้าเนี่ยมีเขาเรียกที่ใส่ของมาให้เป็นแบบยืดหยุ่นแบบล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเดินคลิปเป็นคลิปที่เป็นสีอลูมิเนียมแล้วก็ command ควบคุมแอร์ผ่านดิจิตอลจอด้านหลังตรงนี้มาได้ด้วยนะครับใช้ได้เลยเบาะตรงนี้ไม่ใช่ไม่มีที่พักแขนนะดู clean clean เรียบๆแบบนี้มันดึงตรงนี้ครับแล้วเขาก็ลงมาทั้งหมดแบบนี้มีที่วางแก้วที่ใส่ของอะไรตรงนี้มาให้นะครับเนี่ยแล้วก็มีเขาเรียกที่ยึดแก้วเป็นแบบเหมือนเก๋อะด้านในเป็นเหมือนน่าจะเป็นสปริงนะผมว่านะยึดแบบนี้เหมือนพอแก้วลงไปมันก็จะตึงอ่ะมันจะรัดไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตกแต่งด้วย gloss black สีดำให้ความรู้สึกค่อนข้างพรีเมียมทีเดียวนะคุณผู้ชมเออตัวนี้ยังน่าสนใจมากๆเลยสำหรับในเจ้าของ DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด ก็ต้องบอกว่าในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้เนี่ย DEEPAL S ศูนย์ เจ็ด ถือว่ามีโปรโมชั่นแรงๆมากเลยคุณผู้ชมสามารถเข้ามาดูคันจริงได้ที่บูธของ Deepal นะครับข้างๆบูธอวตารอย่างนี้เขาอยู่ในเครือเดียวกันนะแต่ในปีนี้ต้องยอมรับว่าตัว Deepal ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญมีหลายรุ่นมากๆนะครับมารับชมกันได้ตัวเป็นๆนะ
ข้อเสนอสุดเร้าใจครับใน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ DEEPAL มอบข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์คุณภาพจากแบรนด์ โดยขยายระยะเวลาโปรโมชั่นเดิม พร้อมเพิ่มเติมข้อเสนอพิเศษสำหรับในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้าที่ทำการจองตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และส่งมอบรถในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ ซึ่งใน DEEPAL E ศูนย์ เจ็ด เนี่ยทั้งรุ่น Plus และรุ่น Performance All Wheel Drive มีโปรโมชั่นดีๆ จัดให้แบบจุกๆกันไปเลยสำหรับแพ็กเกจ DEEPAL Premium Care ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบ หนึ่ง ปี รับประกันตัวรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน แปด ปี ฟรีการบำรุงรักษา หก ปีหรือ หก ครั้ง และในแพ็กเกจ DEEPAL Premium Care Plus ยังรับเพิ่มฟรี Home Charger พร้อมบริการติดตั้ง ฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่ และฟรีอินเทอร์เน็ต สิบ ปี และที่พิเศษสุดๆสำหรับผู้ที่จอง ห้าร้อย ท่านแรก รับราคาพิเศษเปิดตัวไปเลยครับสำหรับ DEEPAL E ศูนย์ เจ็ Plus ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในขณะที่ DEEPAL E ศูนย์เจ็ด Performance All Wheel Drive ตัวท็อปราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ทั้ง สอง รุ่นนี้พร้อมรับ Special Gift เลือกรับ Lifestyle Package Outdoor Explorer Pack หรือ Bike and Beyond Kit มูลค่า หกหมื่น บาท สำหรับ DEEPAL S ศูนย์เจ็ด และ DEEPAL S ศูนย์เจ็ด L DEEPAL L ศูนย์เจ็ด และ LUMIN ก็มีสิทธิพิเศษดีๆ ภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ เช่นกันครับ รายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้เลย
แม่นอกจากในตัวของ DEEPAL E ศูนย์เจ็ด คันนี้แล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยมีรถที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าร้อนแรงเลยนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครครับที่รู้สึกว่ากำลังเฝ้ารอในตัวของ DEEPAL E ศูนย์เจ็ด คันนี้อยู่ มาเจอตัวจริงได้แล้วนะครับในงาน Motor Expo ครั้งที่ สิบเอ็ด ในครั้งนี้นะครับ รวมถึงถ้าเกิดใครยังสนใจในตัวของ DEEPAL S ศูนย์เจ็ด หรือ DEEPAL L ศูนย์เจ็ด เนี่ยรวมถึงฉางอัน LUMIN ด้วย เขามีในบูธเหมือนกัน แล้วก็ข้างๆเขาอวตารครับก็มีอวตารสิบเอ็ด หรืออวตารวันๆนั่นแหละก็อยู่ข้างๆเลยอยู่ติดๆกันเลยนะครับเรียกว่าเดินถึงกันตลอดมีแต่รถเจ๋งๆทั้งนั้นเลยในบูธของ DEEPAL นะครับเพราะว่ามันเป็นบูธที่มีความน่าสนใจมากๆเราถึงต้องแวะเป็นพิเศษคุณผู้ชมสำหรับรายการ สามสี่ Auto นะครับสามารถกลับมาพบกันใหม่ได้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม